เอาละครับวันนี้เราก็มา ดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ วีทิพย์เทอร์โบนะครับของเกษตรขั้นเทพนะครับ น้ำถัง 20 ลิตรนะครับใช้แค่ 5 บีบนะครับท่านผู้ชมก็แกะซองออกมาเลยครับท่านผู้ชม ซองมันแกะได้แบบนี้นะครับไม่ต้องฉีกนะครับแกะปากอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวน้ำ1ขวดนะครับ ตั้งไว้ก่อน มีตัวผง2ซองนะครับ2ซองนี้นะครับให้ใช้คู่กันทุกครั้งกับตัวน้ำนะครับ ก็เก็บไว้1ซองก่อนนะครับแล้วเรา มาใช้ตัวน้ำก่อนครับ5บีบ เปิดฝาเลยครับท่านผู้ชมฝาเปิด ง่ายๆบิดเกลียวออก นะครับก็เปิดแบบนี้เลยฟับ เราก็ใช้บีบเอานะครับเพราะหลอดมันเป็นหลอดนิ่มๆนะครับแบบนี้บีบ นะครับ1บีบ1 2 3 4 5นะครับ5หยดพอนะครับแค่นี้พอนะครับถามว่าใส่เกินได้ไหมใส่เกินได้นะครับแต่ก็หมดไวแล้วก็มาซื้อเราบ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือตัวผงครับสลัดก่อนเพื่อให้มันผงมันนอนลงก้นหมดก่อนนะครับแล้วก็ฉีกเลยครับ มีที่ฉีกตรงนี้นะครับฉีกเลยนะครับปุ๊บ ใส่เหมือนผงชูรสเลยครับทำกับข้าวนะครับ นี่มันก็จะเป็นผงแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ1เหยาะ2เหยาะ3เหยาะใส่ได้หมดเลยแล้วแต่เราให้ใส่แค่นี้พอครับแค่นี้พอนะครับอาจจะทำซ้ำให้ดูนะครับเนี่ยใส่เยอะมากก็ไม่เป็นไรครับใบไม่ไหม้ไม่เหี่ยวนะครับแค่นี้พอแล้วครับน้ำ20 ลิตรอันนี้คือถัง20 ลิตรแต่ว่าที่เราใส่เนี่ยคือเกินน้ำ20 ลิตรนะครับเพราะจะได้เห็นน้ำด้วยนะครับนี่คือตัวผงใช้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม จะได้เข้าใจง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ วีทิพย์เทอร์โบนะครับที่มันอยู่ในชุดเนี่ย1ชุดต่อน้ำ200 ลิตรแต่วันนี้เราผสมถัง20 ลิตรให้ใช้แค่5บีบลงไป1 2 3 4 5แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวผง1เหยาะนะครับ2เหยาะได้นะครับ3เหยาะก็ได้แต่ใส่แค่เหยาะเดียวพอ นะครับนี่คือตัวผงนะครับเอาละครับนี่คือวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ วีทิพย์เทอร์โบของเกษตรขั้นเทพนะครับวันนี้ สวัสดีครับ